อะไรกันวะ ทำไมป่านนี้อียังไม่มาอีก หรือบอกอาจูหรือเปล่าอาไหนหรือว่ามันจำวันผิดนะ
โอ้ยไม่หรอกเท่าแก่อ้วนนัดอาจูเรียบร้อยแล้วเท่าแก่รออีกสักเดี๋ยวเถอะ
ยังมีเวลานะเฮีย ยังไงเราก็ไปทางนะ อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลยนะ
เฮ้ยทางอย่างเดียวมันพอที่ไหนล่ะอาเมย เราเป็นเจ้าภาพนะเราต้องไปกองแขกสิ แล้วป่านเนี่ยหรือคิดดูสิอาโจจะร้องใจแค่ไหนอยากฝ่ายชายไม่มีใครไปละคง เฮ้ยอาจูเอ้ยลือเกิดมาสร้างความเดือดร้อนแท้แท้
อ้าวเถ้าแก่เชง โอ้โหแต่งตัวซะหล่อเลยวันนี้ไม่ขายของเหรอ
เนี่ย ลือไม่เห็นเหรอป้ายติดตัวบ้านเหรอ อยากจะกินมากินมาเงิน
เฮียก็ทำไมเฮียพูดกับลูกค้าอย่างเงี้ย
ก็ว่าเราไม่รีแล้วมาเศร้าที่ทำไม
เฮีย
ไม่ฮะไม่ลงไม่รอมาละ อาจูมันไม่มาก็ไม่รอมาละไอ้นายรีบไปการรถมาละ
เท่าแก่จะให้ผมเขียนบอกให้อาจูตามไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องไปบอกอะไรมา ว่าให้ลือไปทำลือก็ไปทำดิ
ครับครับ
จู
นี่จะลำแข็งอะไรนักหนาฮะให้มันอ่อนช้อยหน่อยสิ
ถ้าลำตัวนี้แปลกๆนะคุณหยง ดูไม่เข้มแข็งเลยอ่ะ
ว่าสอนก็ลำไปเถอะนะ ไม่มีความรู้อย่ารีบออกความเห็น ลำไปสิ ลำไปสิ
สักครั้งจะได้ไหม
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้น้องนะ
ขอให้อยู่ด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ดูแลน้องด้วยล่ะ
ขอให้รักกันจนแก่จนเฒ่านะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มมือนะครับ
ขอให้รักกันมากๆนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ
ผมกับภรรยาเพิ่งมางานแต่งงานแบบไทยเป็นครั้งแรก ถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ
ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกค่ะ เท่าที่เสียกับคุณดาหลาให้เกียรติมาร่วมงานเนี้ยพวกเราก็ขอบคุณมากแล้วล่ะค่ะ
คุณธีรชัยเป็นพนักงานที่ดีของบริษัทเรา ในวันสำคัญอย่างนี้ผมต้องมาอวยพรอยู่แล้วล่ะครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวชิดกันหน่อยนะครับ หนึ่งสองสาม ดีครับดีครับ เยี่ยมครับ ครับขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับมือกันหน่อยได้ไหมครับครับ ยิ้มยิ้มหน่อยนะครับหนึ่ง
นายอ่ะ เลิกพาว่ามาผิดบ้างหรือเปล่าวะ บ้างออกใหญ่ใหญ่โตโตแล้วจากการแต่งงานภาษาอะไรวะทำไมบ้านถึงได้เงียบเป็นเป่าสากเลยเนี่ย
ไม่ผิดหรอกเท่าแก่ นะ ไม่ใช่เท่าแก่ก็ลองดูสิ
ฮะ ใช่
มันก็ใช่นี่นา แต่ทำไมมันถึงได้เงียบเชียบอย่างเงี้ย ถ้ามีงานแต่งงานทั้งทีมันก็น่าจะมีโต๊ะมีเก้าอี้ตั้งอาหารไว้เลี้ยงแขกบ้างสินะเฮีย
ฮะ นี่ไม่มีเลย แล้วมันเงียบเงียบเฮ้ย อันไหนอ่ะลือลองเรียกดูสิ มีใครอยู่บ้างไหม
ขอโทษนะครับมีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหม
อ่ะ
ขอโทษนะครับ
มาหาใครคะคุณ
คือว่าที่นี่ใช่บ้านที่จัดงานแต่งงานหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะคะ
ขอโทษนะคะแล้วที่นี่ใช่บ้านหนูจรัสศรีเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะบ้านนี้ไม่มีคนชื่อจรัสศรีค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะใช่ที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ แต่บ้านเราไม่ได้จัดงานเลยนะคะแล้วก็ไม่มีคนชื่อจรัสศรีด้วยค่ะ
ยังไงนี่ผมต้องขอขอบคุณเสียแล้วก็คุณดาราอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติมาในงานแต่งงานลูกสาวผม
ผมต่างหากแล้วครับที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณท่าน ผมรู้จักท่านผ่านหน้าหนังสือพิมพ์มาตั้งนานแล้วนะครับ เพิ่งจะมีโอกาสพบตัวจริงก็วันนี้แหละ
ขอบคุณมากครับ เป็นไงครับกิจการตอนนี้
ก็ดีนะครับ เริ่มจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
เรียบร้อยแล้วล่ะเฮียก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญทานของว่างตามสบายเลยนะ
พ่อตาแม่ยายเฮียป้อหน้าป้อหลังเลยนะ เชิญไอ้เสี่ยพงเลิศมา คุ้มจริงว่ะเฮีย
ก็แง่อยู่แล้วล่ะ คนรวยระดับเนี้ยนะใครๆก็อยากรู้จักทั้งนั้นนะ นี่หรือยังไม่เห็นนะตอนที่อัวบอกว่าจะเชิญเสี่ยพงเลิศมาเป็นเถ้าแก่ พวกอีนะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเว้ย
แต่เฮียนี่ก็เก่งนะ เห็นผมว่าเกลียดไอ้เสี่ยนี่ ยังอุตส่าห์กลั้นใจเชิญมันมาจนได้
เพื่อผลประโยชน์นะ อัวทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ยเฮีย แล้วทำไมป้ากับม้ายังมาไม่ถึงอีกอะ
ถึงแล้วล่ะ แต่คงถึงบ้านอื่นนะ
อะไรนะเฮีย
แม่จิว ป้ากับม้าพูดไทยยังไม่ชัดเลย ถึงเป็นแค่แบบคนขายข้าวมันไก่ข้างถนนอย่างเงี้ย พามา มันก็โดนดูถูกพอดี ดีไม่ดีนะ เรื่องที่เราปกปิดไว้ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องสินสอด มีหวังความแตกกันพอดี
จริงของเฮียนะ เฮียนี่รอบคอบจริงๆเลย ว่าเรานับถือเฮียจริงๆ